สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ มาแล้วครับวันนี้อาจารย์อ้วนนะ เลขอาจารย์อ้วน ที่ทุกท่านรอคอยนะ ยังไม่มีหลุดสักงวดนะ อาจารย์อ้วนยังไม่มีหลุดสักงวดเลยวันนี้มาแล้ว วันนี้จะมาคุย3เรื่องนะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้นิดนึง วินัย Channel นะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้จะมาคุยกัน3เรื่องมีของ พระวัดถมดินนะพระวัดถมดินงวดที่แล้ว รับบริจาคและให้ตัวเลข ปรากฏว่าพลาดงวดนี้ขอแก้ตัวนะพระวัดถมดิน แต่ว่าคนก็บริจาคกันเยอะนะตอนนี้ถมดินไปเยอะแล้ว ถมกันไปเยอะแล้วได้ดินไป หลายร้อยคันแล้วนะ ถมกันเยอะ รถไถกำลังไถกำลังเกตที่กันอยู่นะ ก็ แรกมาคุยของ วัดพระถมดินก่อนเลย วัดพระถมดินงวดที่แล้วนี่ พลาดนะงวดที่แล้วพลาด วันนี้ท่านเลยให้มาใหม่ ให้แค่สองหางนะ สองหางเอง ให้24กับ49นะวัดพระถมดิน24กับ49นะตอนนี้ดินที่ถมก็ถมไปเยอะแล้ว ผู้บริจาคก็ร่วมบุญกันไปเยอะแล้ว นะ24กับ49สองหางแคปไว้ ถูกอกถูกใจก็เอาไปจัดไม่ถูกใจก็ผ่านนะเป็นแค่แนวทาง มาของตะเนียง ตะเนียงก็เข้ามาเรื่อยเข้าตลอดนะตรงตะเนียงเนี่ย ทีก็อาจจะเป็นพลาดแต้มอย่างเงี้ยของตะเนียง วันนี้ก็ให้มาตะเนียง บอกว่า หลักสิบ หลักสิบนะหลักสิบให้เน้นเลข3นะ หลักสิบตะเนียงให้เน้นเลข3หลักหน่วยตะเนียงให้เน้นเลข5เลข6เลข7นะ หลักหน่วยให้เป็น5 6 7หลักสิบให้เป็นเลข3ก็คือ35 36แล้วก็37นะ เลขกดตะเนียง นะ ตะเนียงก็เข้าตลอด อาจจะมีหลุดบ้างนะแต่ว่า ไม่มีใครแม่นได้ทุกงวดต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่ว่าถ้าเข้าทุกงวด <laughs> ก็นั่นแหละ นะ เลขสูตรนะเลขสูตร ทำแล้วก็มีเข้ามีหลุดนะ เข้ามีหลุดก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเป็นเลขสูตร นะ เก็บไว้เลย หลักสิบตะเนียงให้เลข3หลักหน่วยให้เลข5เลข6เลข7หรือว่าเราชอบเลขไหนเราก็เอา อย่างตะเนียงบอกว่าหลักสิบเป็นเลข3หลักหน่วยเราไม่ชอบ5 6 7เราก็ ชอบเลขอะไรเราก็จัดใส่แทนไปงั้นก็ได้นะแล้วแต่เรา แล้วแต่ชอบความชอบของเรานะ ชอบตัวไหนก็เอาจัดไม่ชอบก็ผ่านนะเป็นแค่แนวทาง แล้วมาของอาจารย์อ้วน นะแต่อาจารย์อ้วนนี่ ยังไม่หลุดเลยนะ เข้าทุกงวดจริงๆนะยังไม่หลุดเลย งวดที่แล้วก็นึกว่าจะหลุดไม่หลุดเข้า19อีกเหมือนเดิมนะ อาจารย์อ้วนก็ยังไม่หลุด วันนี้ก็จัดให้มาแล้วอาจารย์อ้วน อาจารย์อ้วนเขาฝันสองรอบงวดนี้นะ ฝันมาสองรอบ รอบแรกอาจารย์อ้วนฝันว่า ไปซื้อลอตเตอรี่ หมายเลข73นะลอตเตอรี่เบอร์หมายเลข73แต่ว่า ตอนเอาตังค์ให้เขาเนี่ย ไม่ได้เอาแบงค์ปกติให้ นะแต่เอาแบงค์เป็นแบงค์ 15,000ให้เขา นะ แบงค์ 15,000ให้เขาซื้อลอตเตอรี่หมายเลข73นะ เขาก็เลยตีเป็นเลข เขาก็เลยเอาอาจารย์อ้วนก็เลยเอา73นะเอา73แล้วก็15นะ เพราะว่าแบงค์ 15,000อาจารย์อ้วนเขาก็เลยเอา73กับ15หรือว่าจะเอา00ด้วยก็ได้นะแล้วแต่คนนะ แต่แอดมินก็ใส่เป็น50ไปนะ ใส่เนี่ยเขียน15กับ50ไป แล้วก็มาฝันรอบสอง ฝันรอบสองอาจารย์อ้วนฝันว่าเอาหอก ไปแทงไก่3ตัว นะ เอาหอกไปแทงไก่3ตัว อาจารย์อ้วนฝันอย่างนี้ ฝันว่าเอาหอกไปแทงไก่3ตัว หอกอาจารย์อ้วนตีเป็น1ไก่อาจารย์อ้วนตีเป็น9ไก่3ตัวอาจารย์อ้วนก็ตีเป็น193นะ193อาจารย์อ้วนก็เลยจัดมา93แล้วก็19มันเพิ่งจะออกอาจารย์อ้วนเขาก็เลยไม่จับนะแต่ว่าจับ93ให้ แล้วก็มีหมายเลข33แล้วก็84เป็นเลข84เป็นเลขของงวดที่แล้วที่อาจารย์อ้วนอยากให้ตามนะอยากให้ตามงวดที่แล้ว ของอาจารย์อ้วน193 73 15 48 33 93 50นะเลขอาจารย์อ้วน ทุกครั้งอาจารย์อ้วนเขาจะใช้ฝันแล้วเขาก็มาตีเป็นตัวเลขนะ ฝันแล้วก็มาตีเป็นตัวเลข แล้วเขาก็เข้าทุกงวดนะไม่เคยพลาดเลย ยังไม่พลาดเลยนะเขาใช้ฝันแล้วก็มาตีเป็นตัวเลข ปกติอาจารย์อ้วนเขาจะฝัน งวดนี้ออกงวดหน้าฝันงวดนี้ออกงวดหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะจับเลขเก่ามาใส่ด้วยนะ เลขเก่าที่ยังไม่ออกเขาก็จะจับมาใส่อย่าง84เนี่ยก็ยังให้ตามอยู่นะ พอเป็นของงวดเก่ายังไม่ออกเขาก็จับมาใส่ นะ84กับ33เนี่ย เป็นของงวดที่แล้ว ที่ยังไม่ออกก็จับมาใส่งวดนี้ นะ ก็แคปเก็บไว้นะ แอดมินย้ำอีกทีนะว่าอาจารย์อ้วนยังไม่พลาดสักงวดนะ ตั้งแต่แอดมินปล่อยมานี่ยังไม่มีพลาดนะอาจารย์อ้วนนะ แคปเก็บไว้ถูกอกถูกใจตัวไหนก็เอาไปจัดนะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านได้เป็นแค่แนวทางนะ เป็นแค่แนวทางเฉยๆ แต่แอดมินก็ย้ำไว้ให้นะว่าอาจารย์อ้วนยังไม่พลาด นะ <laughs> ย้ำให้แล้วนะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่แอดมินก็ย้ำไปแล้วว่าอาจารย์อ้วนยังไม่พลาด ที่ ของงวดที่แล้วนี่ที่เซียนเหน่งปะทะอาจารย์อ้วน เซียนเหน่งหลุดมา3 งวดแต่อาจารย์อ้วนยังไม่หลุดเลยนะ โอเควันนี้ก็มาคุยแค่3 เรื่องนะ เอาของอาจารย์อ้วนมาให้ ของตะเนียงแล้วก็วัดถมดิน อันนี้ก็น่าจะมาคุยกันแค่นี้แหละนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยฝากเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะ ฝากช่องน้อยๆ <laughs> ช่องน้อยๆนี่คนนะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยไว้หน่อยแต่เป็นกำลังใจอีกนิดนึงนะ ไงก็วันนี้ก็คุยกันนี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ